สวัสดีครับ วันนี้รัน Terbikeshop นะครับ วันนี้เรามาดูรถเข้าใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Honda cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้จัดทรงมาแบบสปอร์ต ไม่ใช่ sport touring เลย ใช่ไหม นะครับ มาดูกันดีกว่า คันนี้รถปี สิบเก้า นะครับ ของแต่งมาแบบ รถมันดูโด่งๆนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูของแต่งกันดีกว่าอะไรนะ
ราคาเงินสดเท่าไหร่ครับ
ราคาเงินสดหนึ่งแสนเอ้ยไม่ใช่สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมจะไปหนึ่งแสนโอ้โหถ้าหนึ่งแสนได้ดีเฮดีนะครับมาดูกันดีกว่า ของแต่งครับชิวหน้าแต่งนะครับผม แล้วก็มีอุดกระจกแต่งนะครับ เป็นของ คามุ ไม่รู้สะกดอ่าออกเสียงถูกเปล่ามันอ่านว่า คามุนะครับ ข้างในเป็นคาร์บอนนะครับผมสองข้างเลย พร้อมไล่น็อตเลสมานะครับ มีกาบน้ำมาให้ด้วยนะครับผม กาบน้ำแต่งสีดำคันนี้คุมโทนมากจริงๆ คุมโทนแบบดำแดง นะครับผมมาดูดีกว่าคันนี้อ่าตุ้มไปแฮนด์แต่งครับ จี ที อาร์ นะครับผมมาดูกันดีกว่าเรื่อยๆเลยคันนี้แต่งแบบ เรียบๆไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ดูดี นะครับ ท่อ slip-on นะครับจากไดโวแท้นะครับมาดูครับเห็นไหมตรงนี้จะมี การเลเซอร์มานะครับ กล้องมองใกล้ๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวผู้ชมหาว่า เอากล้องไปโฟกัสอีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเวลา
อ่าโฟกัสได้ไหมเป็นของแท้นะครับถ้าของแท้เขาจะสกรีนอย่างนี้นะครับ ปลายคาร์บอนนะครับท้ายสั้นแต่งนะครับจาก Seven Speed โคตรแข็ง แข็งมาก ดูดิ ไม่ได้ติ้งแข็งจริง นะครับผม มีไฟเลี้ยวตาแมวมาให้ด้วยนะครับผม อ่าแผ่นหนามากนะครับ โซ่เซอร์พร้อมใช้งานนะครับผม เรียบๆ clean ๆนะฮะ กันรอยถังนะครับ แต่งนะครับครอบถังแต่งนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เบาะตามสไตล์นะครับผม เบาะสองตอนนะครับ
สองตอน
แล้วก็ที่เราเห็นกันตรงๆนั้นไม่ใช่อะไรครับ ตัวนี้มีตัวยกท้ายแต่งมาให้ด้วยนะครับ จาก ยี่ห้อเฟกนะครับผมเดี๋ยวคันนี้ผมจะให้ดู position ในการขี่นะครับผม
เรียกว่าตัวพันยังหมอกไม่เท่าตัวนี้
<laughs> สวมวิญญาณสวมวิญญาณนะครับคันนี้นะครับอ่าไหมมีการใส่แฮนด์แต่งมาแล้วนะครับแฮนด์จะหมอบกว่าแฮนด์เดิมแน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้แบบทรงสปอร์ตมาแล้วนะครับผมก็มาดูคันนี้ได้นะฮะเห็นไหม ใส่แฮนด์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูเลขไมล์กันดีกว่าคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก กิโลนะครับผมกล้องไปกล้องไปโฟกัสไปโฟกัสอย่างอื่นแทนกล้องกล้อง
นับนับหนึ่ง
อ้าว อ่ากว่าจะโฟกัสชีวิตเกือบไม่รอดนะฮะ เราฟังเสียงท่อของไดโวกันดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นตั้งแต่ปลายมาเป็น slip-on นะครับของไดโวหมดเลย เสียงเอาเรื่อง โอเค บิดเบาๆพอนะครับผม มาดูกันดีกว่าถ้า position นะครับในการขี่ของไอ้คันนี้นะครับเขาบอกว่าสูง เขย่งเร้าใจกล้ามเนื้อต้นขาแน่นอนนะครับผมเห็นไหม ท่านี่หมอบเลย หมอบมากนะครับปกติเราจะเห็น cbr ท้ายมันจะห้อยๆคันนี้คันคันนี้เขาแก้ปัญหาให้แล้วนะครับผมไม่ต้อง
ท้ายห้อยมาแล้วคันนี้
แก้ปัญหาเรื่องท้ายห้อยนะครับอ่าดูท่า position นะครับ กลัวล้มเหลือเกิน
โคตรหมอบอ่ะ
เห็นไหมคนหมอบ ถ้าจะบอกขึ้นกว่าเดิมอีกนะเอาตรง เออได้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  ถ้าสนใจ cbr หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะครับจัดทรงสปอร์ตมาให้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืม ถ้าสนใจนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักมาทางแชทร้านได้เลยนะครับหรือติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ได้ขึ้นหน้าเพจร้านได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วก็ร้านเรานะครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายหนึ่งปีนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ไอ้นะ TikTok นะครับก็อย่าลืมนะครับไป unfollow กันด้วยนะครับ report ก็ได้นะครับมีคลิปอันไหนหมั่นไส้อ่าตัวผมก็ report มันไปเลยนะครับผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะฮะโอเคงั้นขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ